ร้าน Ureka นะครับ นี่มีกระเป๋าน้องบูบูมาใหม่ด้วยนะที่ร้าน500แถม500ก่อน
อ๋อโอเค งึบคลิปที่ไหนหรือเปล่าคะ อุ้ยโอ้โห อ้าวได้แล้วพอเอาเหรียญมากองนี่ได้เลย
ใช่นี่แหละครับทุกคนมาขอตะก้ร้าก่อน
เย
ดูดิ
โอ้โห มาโอ้โห เอามาเลย
ทำให้เปลืองเหรียญซะงั้นโอเค
เย้ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหดูท่านี้
ใช่
อือหือ เอานี่ไงมาสักทีโห
พักขาน้องก่อน
พักก่อนเย่
โอเคครับ
แบบไปงานพวง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่กวินถ่ายกับ FC สักครู่นะคะ FC ตัวน้อย <laughs> ได้เลยค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวพบปะทักทายแฟนคลับสักครู่นะคะเพื่อนๆ นะคะ มี FC ด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะเดี๋ยวคุณไอซ์จะส่งของขวัญมาให้
นี่หมวก
ดีค่ะน้องออมขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะ
สวัสดีครับน้องออมขอบคุณสำหรับหัวใจส้มนะครับเพื่อนๆฝากเป้าหมายพี่กวินด้วยนะ
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหป๋าเลยป๋าโอ้ขอบคุณนะครับนี่หมวกนะครับหมวกคุณไอซ์ทำให้นะคุณไอซ์ขอบคุณมากเลยพี่กวินใส่บ่อยอย่างเท่นะ
โอ้โหได้ทันที หมุนเป็นลูกข่างเลย เฮ้ คีบลาบูบูให้ดูหน่อยค่ะ
ได้ครับได้เดี๋ยวไป
ลาบูบูเอ้ยน้องแฟรงค์มาไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้พี่กวินคีบบูไปแล้ว
ไม่เป็นไรคีบ
ครบรอบ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหสอง
เฮ้ย
อันนี้ดู
เหรียญนี้ถือว่าคุ้ม
อันนี้คุ้มเลยนะครับเหรียญนี้นะ
เย้ หมดแล้วเย่เย่ ปึ๊บหลุด เฮ้ยหัวนี่ไง อันนี้เหวี่ยงเยอะไหม เยอะเห็นไหมเหวี่ยงเยอะแล้วมาน้อง เนี่ยเดี๋ยวพี่กวินเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพี่กวินก็จะลงไลน์เราก็ไปค่ะ โอเคทุกคนวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลน์หน้านะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย